ในสมัยโบราณมีเรื่องเล่าสืบต่อๆกันมาว่าในอดีตพระเจ้าอู่ทองได้อพยพไพร่พลบริวารออกจากเมืองอู่ทอง ได้เสด็จผ่านมาทางวัดบ้านทึงโดยใช้เกวียนเป็นพระราชพาหนะเป็นจำนวนมาก เมื่อมาถึงบริเวณย่านวัดบ้านทึงแอกเกวียนของพระเจ้าอู่ทองได้หักลง จึงหยุดพักขบวนพระราชพาหนะอยู่ที่ย่านบ้านทึงนี้ ในสมัยโบราณกาลเชื่อถือกันว่าเหตุการณ์เช่นนี้เป็นอัปมงคล พระเจ้าอู่ทองจึงได้สร้างวัดขึ้นวัดหนึ่งนามว่าวัดบางแอกมีใบเสมาคู่ และข้าราชบริพารที่ได้หยุดรอขบวนเกวียนอยู่นั้นก็ได้สร้างวัดขึ้นอีกวัดหนึ่งชื่อวัดรอในเขตติดต่อกันซึ่งอยู่เหนือวัดบ้านทึงประมาณ600 เมตร ปัจจุบันวัดทั้งสองวัดนั้นเป็นวัดร้างเหลือแต่ซากปรักหักพัง